เสาไฟผ่านนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กะข้ามมาประเทศลาวแล้วนะครับ ข้ามมา สปป. ลาว ทางฝั่ง สปป. ลาวนะครับ ประมาณกิโลหนึ่งแล้วครับ ย่างเข้ามานะครับ มาตลาด มาซื้อของอยู่ตลาดสินค้าของ สปป. ลาวนะครับ กะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้เป็นแบบนี้คู่มื้อบ่นะครับ เพราะว่าตลาดฝั่งไทยเฮาคึกคักมากนะครับ ตลาดขายของอะคึกคักมากเลยนะ ที่ไปเห็นนะครับ แล้วที่นี่ทางฝั่ง สปป. ลาวกลับเงียบหงอยนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นแบบนี้ตลอดหรือว่าเป็นเฉพาะมื้อนี้ Winya พาเที่ยวมาถ่ายคลิปมื้อนี้วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 มีนาเด้นี่นะครับ ข้ามมาทาง สปป. ลาวเนี่ยครับ ที่ 8 มีนาเนาะ แต่เพิ่นก็มีร้านกาแฟอเมซอนอยู่เลยครับเนาะ สำบายดีนะ เพิ่นสิว่าสำบายดี หรือยินดี สบายดี ต้อนรับมึงจังใดนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวอ่านบ่ออกเนาะ คือลักษณะคล้ายๆ กันอยู่นะครับ แต่ว่า Winya อ่านหนังสือเพิ่นบ่ถูกต้องก็ขออภัยนะครับ บ่แม่นมาเจตนาว่าอ่านหนังสือบ่ถูกต้อง คือ Winya อ่านบ่ออกอีหลี อ่านอาจสิบ่ถูกต้องก็ขออภัยนะครับ ข้อสังเกตก็คือ ชายแดนไทยเฮากับชายแดน สปป. ลาว คือเขาลูกนี้พี่น้องนี่ เขาลูกนี้ นี่ นี่ มาจอดกันอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็เขาลูกฝั่งนี้ นี่เห็นไหมพี่น้อง เนี่ย เห็นไหม ยาวไปพู้นนะครับ ทางฝั่ง สปป. ลาวเฮาพู้นล่ะ ผมคาดว่าหม่องนี้เขาเจ้าสิเป็นชายแดนนะครับ เอาเขาลูกนี้เป็นชายแดน ระหว่างไทยกับ สปป. ลาวเฮานะครับ ระหว่างเมืองอุบลนะครับ กับเมืองสะหวันนะเขตแม่นบ่ครับ ก็จะว่าหาเนาะ เมืองสะหวันนะเขตเนาะ ก็เลยมองแบบนี้ว่าสมัยก่อนนี่นะครับ คาดว่าแผ่นดินผืนนี้อาจจะเป็นของ ไปมาหาสู่กัน บ่ซื่อดอก มาหาสู่กันตามปกติแม่นบ่พี่น้อง ตามปกตินะครับ พอมาแบ่งโซนเขตแดนแล้ว ก็เลยกลายเป็นฝั่งบ้านพี่เมืองน้องนะครับ เป็นเขตแดนกันเนาะนะครับ มิฉะนั้นก็มันอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมาแบ่งเขตกัน ณ ตรงนี้นะครับ มีข้อตกลงกันระหว่างบ้านพี่เมืองน้องเฮานะครับ เอาภูลูกนี้แม่นบ่ เอาภูลูกนี้นะครับ ระหว่างภูลูกนี้มันมีช่องบก ช่องขาดอยู่ตรงนี้ อาจสิแบ่งกันอยู่จุดนี้นะครับนะ พอแบ่งกันแล้วก็สิเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนาะ แต่จริงๆ แล้วตะกี้อาจสิเป็น เป็นพื้นเดียวกันนั่นแหละ พื้นที่เดียวกันนั่นแหละนะครับเนาะ ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นแบ่งเคิ่งแบ่งเขตกันแล้วนะครับเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นรถที่แล่นเข้ามานี่เป็นมาจากเมืองไทยนะครับ ทะเบียนรถเมืองไทยนะ ณ ตอนนี้นะครับ เป็นทะเบียนรถเมืองไทยแล้วเด้นะครับ จุดนี้นะครับนะ นี่ครับ ตอนไปนะครับ ก็ได้นั่งมอเตอร์ไซค์จากจุดนี้นะครับ ลงไปนะ นั่งมอเตอร์ไซค์จากจุดนี้ลงไปนะครับเนาะ นะครับ นี่ในจุดนี้นะครับ ก็บ่ฮู้คือกันว่ารถแบบรถป๊อปแบบนี้ เพิ่นก็บริการเฮาบ่นะครับ บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังบริการเฮาอยู่ พี่น้องเห็นรถที่แล่นเข้ามานี่ เป็นรถเมืองไทยนะครับ รถประเทศไทย ทะเบียนไทยนะครับ อาจจะขนสินค้าออกมานะครับ นะครับ คาดว่าสิเป็นของเมืองไทยนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ โอ้ ติดยาวเลยนะพี่น้องนะ ครับ ครั้งแรกของ Winya นะ ครั้งแรกของ Winya ในชีวิตเลยนะครับ ที่มาข้ามมาที่ประเทศ สปป.ลาวเฮานะครับ ได้ข้ามมาในจุดนี้นะครับ กะเพิ่งจะรู้นะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ ในจุดนี้นะครับ รถเฮากะ นะครับ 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 Winya ก็นั่งรถจากนี่แหละลงไป นั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ แต่ Winya ก็ถ่ายคลิปย่างขึ้นมาเรื่อยๆ ย่างขึ้นมาคุยมาเรื่อยๆ นะครับนะ บรรยากาศระหว่างคลิปที่แล้วเนาะ พี่น้องที่ตามคลิปก็คือ Winya ถ่ายออกจากตรงข้ามฝั่งไทย จากช่องเม็กข้ามมานะครับเนาะ แต่ที่นี่ Winya ก็เลยถ่ายกลับคืนไประหว่างช่องเม็กคือกัน เพิ่นเอิ้นช่องเม็กนะครับ คือเป็นด่านช่องเม็กอยู่แล้วแม่นบ่นะครับ จุดนี้นะครับ ก็ได้ถ่ายไปคือกันนะครับนะ นี่นะครับ ผมบ่ฮู้ว่าไปนำกันสี่ห้าคน ขากลับ Winya กลับมาผู้เดียว เพราะว่าหนึ่ง Winya ถ่ายคลิปย่างขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ถ่ายขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งมาเรื่อยๆ เนาะ นะครับ เอ๊ะ แปลกอีกตรงนึงนะครับพี่น้อง บ้านเขาเจ้านี่ลมไหม หรือมันบ้านเฮาสิลมบ่ บ่ฮู้ว่าลมแบบนี้บ่ ฝั่งไทยเฮากับฝั่ง สปป.ลาว ฝั่ง สปป.ลาวลมเย็นมาก พี่น้องสังเกตบ่ เพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ตรงภูเขาสองลูกแม่นบ่ มันเป็นฮ่องมาแต่พุ้น ฮ่องมาแต่ทางพุ้นนะครับ นะครับ เมืองสะหวันนะเขตบ่ ในโซนนี้นะครับ ในเมืองอุบลเฮา นะครับ ก็มีเขาสองลูก โอ้ นะครับ มีภูเขาสองลูก มาจดกันอยู่จุดนี้นะครับ ก็เลยลมก็สิ ลมพัดผ่านมาในช่องลมแบบนี้นะครับนะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ความคิดความรู้สึกของ Winya นะครับนะ ไป พี่น้องมา สปป.ลาวบ่ถ่ายให้เบิ่งก็บ่ฮู้นะครับว่าเป็นแบบใดแน่นะครับนะ เนี่ยบรรยากาศนะครับนี่ พรมแดนก็สิข้ามไป สปป.ไทย ข้ามไปไทยแล้วนะครับนะ ระหว่างนะครับ Winya พาเที่ยวก็ปรากฏว่า ระหว่างข้ามมาทางเมืองไทย ข้ามมาที่ สปป.ลาว ก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างไว้บริการประชาชนนะครับ ทางนี้นะครับ ก็เพื่อว่านำนักท่องเที่ยวไปซื้อสินค้า ไปช็อปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่คือตรงเฮาสิข้ามไปทาง สปป.ลาวนะครับเนาะ ก็ข้อสังเกต Winya ได้ข้อสังเกตนะครับ มารถไทยสิออกจากด่านนะครับ ด่านช่องเม็กสิออก พอข้ามเมืองไทยมาปุ๊บแม่นบ่ สิตีเข้าเลนขวาออกด่านโน้นนะครับ ออกหลังโน่นไปโน่นเลยนะครับ ไปเลาะขึ้นตรงโน้นนะครับ ขึ้นตรงโน้น ให้เลนขวาไปเลย ถ้าเกิดมาจากทาง สปป.ลาว ก็เลยเลนขวา ก็มาเปลี่ยนเป็นเลนซ้ายออกไปอยู่เลนพุ้นนะครับ ก็เปลี่ยนกันแปลงไปเนาะนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่ฝั่งช่องเม็ก ฝั่ง สปป.ลาวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ เป็นช่องเม็ก ด่านนี้ ด่านทาง สปป.ลาวนะครับ Winya ข้ามมา ข้ามบริพัตรนะครับเนาะ ข้ามมาได้ระยะเวลาที่เฮาออกไป ระยะทางที่เฮาย่างออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เนี่ยออกไปจากบริเวณนี้ บริเวณ เขาเอิ้นว่าด่านนะครับ ระหว่างด่านนี่ครับ ออกไปซื้อของได้นะครับ ซื้อของได้ในตลาดต่างๆนะครับ ได้ 1 กิโลนะครับพี่น้อง ให้ 1 กิโล ถ้าเฮาทำเรื่องเป็นพาสปอร์ตเข้าไปในตัว เขาเอิ้นหยัง สะหวันนะเขตบ่ คือจั่งใดครับ เนาะ ถ้าได้เลย เข้าไปได้เลยนะครับ ก็เฮ็ดเป็นพาสปอร์ตเข้าไป แล้วก็สามารถนั่งรถเข้าไปได้นะครับเนาะ นะครับ เอา เดี๋ยว Winya สิข้ามไปทางพุ้น ดูเบิ่งว่าฝั่งไทยกับฝั่งลาวเขาเป็นจั่งใดนะครับ ตอนแรกถ่ายจากฝั่งไทยมาฝั่งลาวนะครับ บาดนี้ก็สิมาถ่ายฝั่งลาวไปฝั่งไทยสิเป็นลักษณะแบบใด เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่านะครับ ลอตเตอรี่ที่มาขายอยู่ราคาเท่าใดนะครับ เดี๋ยวไปถาม แต่ลอตเตอรี่ไทยนะครับ เอ๊ะ สิเป็นนักท่องเที่ยวมาจาก สปป. ลาวเนาะ นี่นะครับเนาะ นี่มาอยู่ฝั่งไทย นี่ตอนนี้ยังอยู่ฝั่ง สปป. ลาวอยู่นะครับนะ แล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวไปสอบถามรายละเอียดเบิ่งว่าลอตเตอรี่ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม อ้าว คนขายลอตเตอรี่ <laughs> ฮัลโหล นะครับ เอาขายเพิ่นก่อนก็ได้ อีแม่ซื้อก่อนก็ได้แม่ เดี๋ยว <laughs> อีแม่เอารางวัลใหญ่ๆ โลด เอารางวัลไทยไปนะครับ แต่มาขายทางช่องเม็ก สปป. ลาวเฮาเนาะ อีแม่ลองซื้อเบิ่งนะครับ เป็นลอตเตอรี่ไทย อาจจะถืกรางวัลที่ 1 ไทยเฮาก็ได้เด้นะครับ คนเคยถืกนำเจ้าอยู่บ่ มีคนถืกนำเจ้า
ถืกรางวัลที่ 3 มาแล้วครับ
โอ้ มาอยู่นี่แม่นบ่
แม่นครับ
เจ้ามาขายประจำบ่อยู่นี่
ขายประจำครับ
ประจำเลยแม่นบ่ ครับ ครับ ประจำ เลขหยังมันเด็ดบัด
งวดนี้บ่ทันจักอยู่ครับ
บ่ทันจัก เจ้าหยิบให้เพิ่นหรือเพิ่นหยิบให้เจ้า เอ้ย เพิ่นหยิบเอง ตอนที่เพิ่นถืกรางวัล
ไผมักเขาก็เลือกซื้อตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ
เจ้าเป็นคนอุบลเลยบ่
แม่นครับ
อ๋อ คนอุบลเฮานี่แม่นบ่
ครับ
คือข้ามมาพี้ได้ เพิ่นให้ข้ามมาขายได้อยู่ติ
เฮ็ดบัตรครับ
โอ้ ต้องเฮ็ดบัตรแม่นบ่
ครับ
คันเฮาสิข้ามมาโดยนั่นก็บ่ได้แม่นบ่
แม่นครับ ครับ มายามเช้ายามค่ำก็กลับนะครับ
ครับ วันนี้ ระหว่างฝั่งไทยเฮากับฝั่งทางพี้ อันใดขายดีกว่ากัน
ก็ฝั่งนี้แหล้วครับ
ฝั่งนี้ดีกว่า
ขายดีอยู่ครับ แต่ลางเทื่อคนไทยเขามาเที่ยวเขาก็มา
โอ้ ก็มาซื้ออยู่พี้ แม่น ก็คือจั่งข่อยนี่แม่นบ่ <laughs> สิมาซื้อ
แล้วลางเทื่อก็คนลาวกับปากเซเขาก็มาอยู่นะ
อันนี้เขตใดเขาเจ้าเอิ้นเขตประเทศทาง สปป. ลาวเฮา เพิ่นเอิ้นเขตจังหวัดหยัง
โซนนี้บ่ครับ บ่แม่น
สะหวันนะเขตบ่
บ่แม่นปากเซ
โอ้ ปากเซแม่นบ่ เขตปากเซเนาะ ครับผม โอเค หยิบให้ข่อยจักคู่ดู เพื่อว่าข่อยมีโชคลาภใหญ่นำเจ้า คู่ละ 100 แม่นบ่
แม่นครับ
จ้า เอาหยิบมาให้ข่อยจักคู่ดูนะครับ เอา Winya พาเที่ยวกะสิเก็บ ขอซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นนะครับ อยู่ฝั่ง สปป. ลาว ปากเซนะครับ สะหวันนะครับ ถ้าถืกรางวัลที่ 1 กะสิมาหาเพิ่นอยู่พี้ อาจสิมาเที่ยวพี้ก็ได้นะครับเนาะ ครับ เพิ่นหยิบให้เลยเด้อนี่ ครับพี่น้อง เอาจับไปให้ข่อยดู นี่ครับ นี่นะ เลขที่เพิ่นหยิบให้ข่อยนะครับ โอ้ นะครับ เยี่ยมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขอจ่ายตังค์เพิ่นกันครับ เพราะว่าผู้ขายลอตเตอรี่เพิ่นเป็นคนศรีเชียงใหม่นะครับ ศรีเชียงใหม่จังหวัด
จังหวัดอุบลเฮานี่
อุบลเฮาติ ศรีเชียงใหม่แม่นบ่
ศรีเมืองใหม่
โอ้ ศรีเมืองใหม่ อำเภอศรีเมืองใหม่ อุบลเฮานะครับ เพิ่นก็คนอุบลนะครับ เพิ่นมาขายลอตเตอรี่อยู่ฝั่งทางประเทศ สปป. ลาวเฮานะครับ ก็ดีนะครับ Winya อุดหนุนเพิ่นใบหนึ่ง เพิ่นให้รางวัลที่ 1 มาใบหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันที่ 1 งวดวันที่
16
16
มีนา
16 มีนาเนี่ย 16 17 เราเจอกันดีๆก็ได้ <laughs> เอาอีแม่ซื้อ อีแม่คนทางใด คนทาง สปป. ลาวเฮาติ โอเค อย่าลืมติดตามช่อง Winya พาเที่ยวนะ นะครับ สิเห็นอีแม่อยู่นี่นะครับ นะครับ พาไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเฮา ไปทุกหม่อง แล้วก็มาจังซี่นำครับ นะครับ อ่ะ เกิดเฮาอาจจะได้เจอกันเนาะครับ วันที่ 16 มีนาเนาะ ครับผม ครับผม โอ้ ครับ วิถีชีวิตนะครับ กะจั่งคนขายลอตเตอรี่ คนศรีเมืองใหม่เฮานะครับ ก็มีพี่น้องครับ ปลาเพิ่นก็สิมาขายของต่างๆนะครับ มากมายครับ กับข้าว เครื่องดื่มต่างๆนะครับ เบิ่งแล้วก็มาจากเมืองไทยเฮานะครับ เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเพิ่นมาจากเมืองไทยเฮานะครับ ที่เห็นนะ สินค้ามาจากไทยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าอาจสิเป็นเบียร์นะครับ เบียร์นี่อาจสิเป็นของ สปป. ลาวเพิ่นอยู่นะครับ แต่เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆ ต่างๆก็สิเป็นของเมืองไทยซะส่วนมากเนาะ นะครับ บ่ว่ากันพี่น้อง คือแหล่งผลิตมันอยู่เมืองไทยเนาะ แหล่งผลิตมันอยู่เมืองไทย บ่ว่าสิเป็นแอลกอฮอล์เนาะ ก็จากเมืองไทยซะส่วนมากเนาะนะครับ นะครับ ครับ Winya ก็ย่างเข้ามาในเขต สิออกเขตแล้วนะครับ สิออกจากเขตของ สปป. ลาวเฮานะครับ ก็สิมุ่งหน้าเข้าไทยนะครับ เขตนั้นนะครับ พี่น้องก็พิจารณานะครับว่าแผ่นดินเดียวกัน แต่เขตกั้นคือลวดหนามกับเหล็ก <laughs> นะครับเนาะ พี่น้องนะครับ เฮาก็บ่ว่าถึงกันนะครับพี่น้อง ก็มันเป็นเขตแดนพรมแดนนะครับเนาะ เขาเจ้าก็ต้องปฏิบัติตามจังซั่นล่ะนะครับ สำหรับรถนะครับ รถเมืองไทยเฮาขนสินค้ามาจากประเทศลาวเข้าไปนะครับ เข้าไปในไทยนะครับ นี่ ที่เข้าไปอยู่นี่คือมาจากเมืองไทยนะครับ กำลังสิเข้าไป คือผ่านด่านตัวนั้นเป็นของเมืองไทยไปเลยนะครับนะ ครับ เริ่มย้ายแล้วนะครับ ครับ ของขายเริ่มย้ายเข้ามาข้างในแล้ว เจ้าเริ่มย้ายไปเรื่อยๆเลยเนาะ
ย้ายไปเรื่อยๆ
จากพุ้นก็ย้ายเข้ามานี่แล้ว <laughs> ไปพุ้นบ่ได้ บ่ตายโฮมใหม่พุ้นบ่ได้ติ ใกล้ๆ
ไปแล้วผู้หญิงเด้
บ่ทันมา พุ้นลงไปข้างล่าง ไปกลับมาก่อน
มาซื้อซอยแม่ของกัน
มันปลาอีหยังบาดนี้ มันแมงกินูนติ แมงหยังก็บ้านเจ้าเอิ้นแมงหยัง
แมงกินูนคือกัน
แมงกินูน
เออ
ไปไต่มาหรือกลมา
ไต่เอา กลเอาแน่
ไต่เอา เดี๋ยวข้อยถ่ายคลิปก่อน เออ นี่แมงกินูน ตัวใหญ่ไต้
ก็ได้อยู่รุมทักเทื่อแท้ เจ้า กูเห็นอยู่รุมมื้อนี้
นะครับ บักบก ปลาหยังนี่เขาจะเอิ้นปลาหยัง
แม่น้ำโขง
ปลาแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ปลาจืด
ไกลบ่แม่น้ำโขง ไปไกลบ่นี่ จากบ้านเจ้า
45 กิโลก็ฮอด
45 กิโล
แม่มันก็เป็นขัวข้ามแม่น้ำ
จะว่ามันไกลบ่บ้านนี่ 45 กิโลนี่ โอ้ จิโต ไกลคักเนาะ มีหยังแมงกินูน เขาจะไปเฮ็ดจั่งใดกินเนาะ แมงกินูน เดี๋ยวถามพวกบ้านกัน
เอาไปทอดเลยเนาะ ทอด
ข้อยจะมา ข้อยไปถามพวก อันนี้บักบกติ เขาเรียกบักบกเนาะ
20 บาทได้
คืออีสานบ้านเฮาเนาะ ที่ 20 หนึ่งติ
ตัวนั้นใหญ่ 50 บาท
แน่ อันไหน 20 อันไหน 20
เออ
โอ้ย เดี๋ยวข้อยถามแฟนเกิน ผู้เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวสู่กินแหม
เออ ซื้อ
นี่ ซื้อไปแล้วเกิดว่าเพิ่นเฮ็ดบ่
เอาบักบกขัวเด้อแม่เด้อ แมงขนูนแถมของเด้อ ปลากระโตกกระ
เอามา มาอุดหนุนเพิ่นเด้อ มาครับ ซื้อไปกินอุดหนุนเพิ่นนะครับ ผมเบิ่งกับข้าวกับน้ำกัน
เอาแถมให้แม่อีกสองดอก
เนี่ยมีฮอดไข่มดแดง ปลา ไข่มดแดงก็มีพี่น้อง มีผักหวานพร้อม
แม่เอาแน่
เห็ด
อย่ามาปากเด้อแม่เด้อ มันหอม
โอ้ มีฮอดถุง
ปิ้งห้างเผิงเลยอีแม่
ปิ้งห้างเผิง ปิ้งห้างเผิง
เนี่ยมันมี
หอยก็มี แม่
นะ ผักหวานก็มีเด้อแม่เด้อ
บักบก บักบก ขัวใหม่ๆ 50 บาท นี่เต็มถุงยาง แม่เป้งก็มี
แม่เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เงิน
ผักหวานนั่นเด้อ ขายจะได้ ผักหวานถุงหนึ่ง 20,000 กีบ อีแม่เอา 15 ก็ได้
1,000 กีบ
ผักหวานบ้านเฮาบ่ได้ปลูกบ่ได้หยังแม่ บ่สูบ่โดน เออ
10,000 ก็พอแล้ว
15 ลูกละ 2,000 ซื้อ 13
โอ้ย 10,000 แล้วนางเอ้ย
โอ้ย บ่ได้ 10,000 อีแม่ อีตัวลูกแม่ เออ เออ ได้หา
นะครับ วิธีการขายครับ ก็เป็นเรื่องการขาย
เอาเบิ่งลูกสิยุบยุบตืมใส่ให้มันเป็น 20 นี่บ่ทอน 5,000
เอาตืมเห็ดก็ได้ เอาใส่เห็ดหั่น
เอาเห็ดใส่เอาบ่ โอ้ย เอาผักหวานได้อีแม่ เออ เห็ดมันอยากแพงเติบอ่ะ ผักหวานลูกใส่เป็น 20 นี่ เออ โอ้ย เอาแม่
ไข่มดแดง
หลายหลายแม่เอ้ย เอาแถมให้อีแม่อีกก่อนนะ
เอาไปเอาเงินจ้ำ
ผักหวาน
เป็นหยัง เอาแถมแม่ 20,000 เอาไปเอา
นะครับ แต่เบิ่ง
ใส่บัดเดียว
ครับแม่ โอ้ย แม่เอาไปแกงสิ ใส่ไข่มดแดงแล้วแม่เนาะ
ไข่มดแดง
โอ้ย ครับ อีแม่พูดอะ ซื้อของเก่ง
ถุงละ 20,000
นะครับ เขียดพร้อม เพิ่นก็แพ็คที่ดีเลยเขียดนะครับ
เขียด เขียดไข่
เดี๋ยวปลูกบ้านมาให้เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดกิน
ไปตำป่นไปทอดไปย่าง
ป่นเขียดนะครับ
ผักบกขัว 20 บาท
นี่อ้าย VIP สองได้ดิ
ครับ ไข่มดแดง เดี๋ยวรอพวกบ้านกัน ให้เพิ่นมา เพิ่นสิซื้อแบบใดไปเฮ็ดกินนะครับ มีหยังก่อนนี่ หนังควายติ หนังควาย แม่ จั่งใดมาตัวใหญ่แท้ ไปไต่จั่งใดนี่ นะครับ มีของพร้อม พร้อมนะ เอ้า นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ก็มีของขายนะครับนะ ของขาย ข้ามไปหั้นก็เป็นเขตไทยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นของ สปป. ลาวเฮานะครับเนาะ ครับพี่น้อง ก็ได้มาครั้งหนึ่งมาสัมผัสก็รู้สึกว่า เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศอีกแบบเชิงหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ สูตรหยังแม่ สูตรดั้งเดิม มันปกติมันเป็นอาหาร เป็นอาหารป่าสิแม่น น้ำยาป่าสิแม่นถึง โอ้ ยากะทิ ครับ ครับ เอา คันมาข้ามมาทางฝั่ง สปป. ลาว เฮาก็มากินได้นะครับ น้ำยา ที่แม่มาขายคู่มื้อบ่ ครับ แม่มาขายคู่มื้อนะครับเนาะ ไปแกงมื้อแลงแม่ บักบกเอาไปแทะว่ามื้อแลง ไปแทะนำรถ
อันนี้ผักหวาน ผักหวานป่า
เอาบักบก
ไม่แท้ได้ไหมอะ
เอาบักบก
เอาบกขั่วก็มี ขั่วเป็นไม้ 20 บาท
ของเล่น ของกินบ่อึดนะครับ เพราะว่าตำมันบักบก แมงจีนูนสดๆ เลย ไปตำจังได๋แมงจีนูนนี่
ทำไม่เป็น
นั่นแหละปัญหา มันสินั่นบ่ล่ะการ ว่ามันสิฮอดบ้านไหม
เราจะไปแวะนู่นแวะ
ผมนี่ ค่ำบ่ได้ หัวใจแคบแต่ว่า ผู้หนึ่งส่วนสิกลับบ้านไปฮอดบ้านเนาะ พอลาวเพิ่นก็เข้านะครับ ก็เข้ามานะครับ มีรถทางฝั่งไทยเฮาก็ชะลอมาสินะครับ ฝั่งเข้าฝั่งออกนะครับ รถเพิ่นก็มีมานะครับเนาะ อ่ะ พี่น้องไป ที่นี่ Winya พาเที่ยวกับพาพี่น้องเลาะออกข้ามไปประเทศไทยเฮาบัดนะครับเนาะ นะครับ อ่ะ นี่มานี่ นี่ครับ ด่านช่องเม็กทาง สปป. ลาวนะครับ ทางนั้น มาทางนี้บัด นี่นะครับ Go to Thailand นะครับ ทางออกไปไทยนะครับ ที่ด้านโน้นนะครับ ทางออกไปไทยนะครับ Go to Thailand เนาะ ก็คือออกไปด้านโน้นนะครับ ออกมาด้านนี้นะครับนะ ไม่ต้องออกมาด้านนี้ นะครับ นี่นะครับพี่น้อง แค่ลวดหนามกั้นเขตชายแดนนะครับ ระหว่างไทยกับ สปป.ลาวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค เฮาก็สิข้ามไปสู่ประเทศไทยนะครับ อ่ะ เฮาก็สิก้าวออกไป คือตรงนี้นะครับ เขตแดนนี่ ตรงนี้เลย นี่ ไปนี่นะครับ อาลาเลยนี่ ฝั่งนี้ก็ยาวอาลาเลยครับ เอาก้าวข้ามไปนะครับ จุดนี้นะครับ ยาวไปเลยนะครับ พอข้ามมาในเมืองไทย เฮาก็สิเห็นตัวหนังสือ ขาเข้าเนี่ยครับ ขาออก ออกต่างประเทศ แต่กลับไปฝั่งพุ้นก็เป็นขาเข้าขาออกคือกันนะครับ เห็นปะ นี่ครับ แค่นี้แหละครับ มีอุโมงค์แค่นี้แหละ นี่ ด่านศุลกากร นี่ ช่องเม็กนะครับ พี่น้อง นี่ นี่ ฮะ ไปเบิ่งพี่น้อง อาลาด อาลาดเลยไป เข้าขาไป เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งตอนไป ตอนขาออกไปอยู่ฝั่งนั้น ขาเข้าเฮาอยู่ฝั่งนี้ แตกต่างกันนะครับ <laughs> ที่แรกนะครับ ผู้หนึ่งบอกว่าขาออกอยู่ทางพี้ ขาเข้าทางพี้ ขาเข้าเลยนะ ขาเข้า <laughs> อ่านบ่เข้าใจเนาะ ย่างไปริ้วริ้วริ้ว ขาเข้า เข้าไปทางขาเข้านะครับเนาะ ครับ อ่ะ พี่น้อง นี่ครับ เดิน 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 ครับ ลอดอุโมงค์แค่นี้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเขตไทยเด้ อุโมงค์นี่เขตไทยเด้ บ่อยู่เขต สปป.ลาวนะ อุโมงค์นี้อยู่เขตทางประเทศไทยนะครับ อุโมงค์ เฮาก้าวลวดเข้ามาแล้ว ก้าวกำแพงหรือลวดหนามเข้ามาแล้ว ข้ามมาแล้ว ก็สิมาเป็นนะครับ เขตไทยเฮา อุโมงค์นี่ก็อยู่ฝั่งไทยนะครับนะ น้ำบ่มีท่วม ไดโวตั้งรออยู่นะครับ ท่วมบ่ได้ ไป กลับมาฝั่งไทยเฮาเป็นจั่งใด ไปเบิ่งพี่น้อง เฟิบ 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 ปั๊บ ปั๊บ นี่ทางเข้าไทย ครับพี่น้อง นี่ ครับ นั่นแหละ ขาออก ไปนู่นนะ นะครับนะ นี่ครับ เข้ามานี่เลย เมืองไทยเรา สัญลักษณ์ของไทยเรา ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย Welcome to Thailand นะครับ สัญลักษณ์จุดคัดกรองเดินทาง ไปจั่งใด ออกมาพี้อาลาดเลยนะครับ นี่ ทางออกครับ เปิดอาลาดแล้วนะครับ กลับมาสู่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับนะพี่น้อง เฮาก็ได้มาทางประเทศไทยเฮาเป็นที่เรียบร้อยนะ เอ้า เบิ่งข้อแตกต่างตรงไหนครับพี่น้อง ดูข้อแตกต่างกันว่าเป็นจั่งใดแน่ ระหว่างเมืองไทยเฮานี่ เห็นไหมครับ ทางขึ้นในตรงโน้น เห็นไหมครับ สวยมาก สวยงามมากนะครับ มันก็มีข้อแตกต่างข้อคิดนะครับพี่น้องเนาะ ในสิ่งที่เฮาเห็นนะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับ คือตระกูลของเงินของเฮาอาจสิสูงกว่าเพิ่นนะครับ เฮาอาจสิค่าใช้จ่ายเฮาอาจสินะครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นบ่ นี่นะครับ ด่านศุลกากรนะครับ ช่องเม็กนะครับ อยู่จุดนี้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลับมาสู่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ กลับออกไปสิรินธรนะครับ อำเภอสิรินธรนะครับ ออกไปเมืองอุบล ออกไปพุ้นละปากเซนะครับ อ่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตามคลิป Winya พาเที่ยวนะครับ พาเที่ยวข้ามไปประเทศ สปป.ลาว มาช่องเม็กนะครับ ระหว่างช่องเม็กนะครับเนาะ ในครั้งแรกนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ Winya พาเที่ยวได้ออกไปนะครับ ดีกว่าบ่ได้ไป ต้องไปพิสูจน์ ต้องไปลองไปเห็นด้วยสายตา บ่แม่นไปซื่อๆ ไปเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งนำซ้ำ เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปพาเที่ยวไส คอยติดตามครับ คลิปนี้สวัสดีครับ